สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินณ์อีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจากสนามรบ วันนี้นะครับก็ได้รับโทรศัพท์จากพี่น้องเลือดเนื้อดำแดงท่านหนึ่ง คืออาสาสมัครฐานพรานวัฒนะชมพู สังกัด ฐานยิงสนับสนุน อาสาสมัครฐานพรานวัฒนะชมพูท่านนี้นะครับ เคยเดินทางไปปฏิบัติภารกิจตามแผนยุทธการใต้ร่มเย็น ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สี่ และ เกิดเหตุร้ายนะครับในระหว่างที่ กำลัง ขึ้นรถฐานยิงสนับสนุนไปรับกำลังพลที่เจ็บป่วย บนภูเขา นะครับบอกว่าช่วงแรกๆเดินทางไป ไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น หลังจากที่ รับกำลังพลซึ่งเจ็บป่วยจากส่วนหน้าเพื่อกลับ มาเยียวยายังส่วนหลัง ปรากฏว่าในระหว่างที่ รถวิ่งมาถึงบริเวณคอสะพานแห่งหนึ่ง ได้มีเสียงกับระเบิด ดังขึ้นมาหนึ่งครั้งกึ้มนะครับ จากนั้นร่างของอาสาสมัครฐานพรานวัฒนชมพูก็กระเด็นกระดอนขึ้นไป บนยอดยางแล้วก็ตกลงมา ได้รับบาดเจ็บสาหัสมีพี่น้อง ร่วมรบพลีชีพไปสองนาย มีอาสาสมัครฐานพรานรอดชีวิตมาหนึ่งท่านก็คืออาสาสมัครฐานพราน อารามแสงอรุณ สังกัดฐานยิงสนับสนุนชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย วันนี้ นะครับก็ได้รับโทรศัพท์จาก อาสาสมัครฐานพรานวัฒนะชมพู ผมก็เลยได้ถามเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น อาสาสมัครฐานพรานวัฒนะชมพูนะครับก็ได้บอกเล่าเรื่องราวบางช่วงบางตอน ให้ผมได้ฟังนะครับจากนั้นผมก็อัดเสียง เพื่อมาเผยแผ่ให้พี่น้องได้ฟังถึงแม้ว่า อาจจะกระท่อนกระแท่น จับใจความได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับก็สามสิบกว่าปี แต่ความทรงจำของ พี่น้องของผมท่านนี้ก็พอจำได้บ้าง ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มร้อยนะครับแต่ก็ตั้งใจที่จะนำมาเผยแผ่มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกัน เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น ในครั้งนั้นจะเป็นไปอย่างไร เดี๋ยวเราก็ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนที่จะเอ่อ รถจะถูกกับระเบิดเนี่ยท่านวันนั้น ก่อนออกเดินทางมันเป็นยังไงแล้วการเดินทางเป็นยังไงเอาตรงนั้นเลย
ก่อนออกเดินทางก็กองร้อยก็ลงเอ่อโทรมามาเรียกวิทยุมาส่งให้ ให้ฐานยิงเอ่อรถประจำ
ครับ
ที่ทกขึ้นไปรับ
ครับ
คนป่วย
อ๋อครับ
ก็ขึ้นไปลาดตระเวนรถรถลาดตระเวนขึ้นไปรับ ก็ขาไปก็ไม่มีอะไร
อ๋อวันที่ไปวันนั้นนี่มีท่านแล้วก็มีอารามแสงอรุณแล้วก็มีใครอีกคนหนึ่ง
เอ่อหัวหน้าชวน
อ๋อหัวหน้าชวนอ๋อ
ชวนผมเป็นเป็นคนคนขับรถ
อ๋อเป็นพลขับใช่ไหมท่าน
ขับรถไปเองแล้วก็มี มีอีกคนหนึ่งของกองร้อยใครก็ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้ว
ครับ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขากลับ ไปรับเสร็จแล้วขากลับมาก็มาโดนกับระเบิดมาเหยียบกับระเบิด
อ๋ออันนี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่ไหนท่าน
เออกระบี่กระบี่
อ๋อในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่อำเภออะไรจำได้ไหม
ของท่อม
อ๋ออำเภอคลองท่อม
อ่าของท่อม
ไอ้ระยะที่มันห่างจากฐานปฏิบัติการเข้าไปรับไอ้คนป่วยเนี่ยมันไกลไหมท่าน
โอ้ยไกล
เลอ
ไกลเข้าไปมันไม่มีหมู่บ้านนะจำได้ว่าโดนตรงคอสะพานอ่ะมัน
อ๋อ
เลยเข้าไปว่ามี มีหมู่บ้าน
ครับ
ตรงคอสะพานนะ
แล้วสภาพพื้นที่แถบนั้นมันเป็นป่าเป็นภูเขาไหมแถบคลองท่อมแถวนั้น
ป่ายาง ป่ายาง
อ๋อเป็นป่ายางของชาวบ้าน
อ๋อ เป็นเป็นป่ายาง
ครับ ตอนตอนไปนี่ก็ปกติไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
ไม่มีครับไปไม่มี
อ๋อแล้วพอขากลับ
มี ขากลับมาเนี่ยจะถึงคอสะพานก็โดน
วัน อ๋อวันนั้นมีคนป่วยกลับมาด้วยสักกี่คนวันนั้น
โดน คนป่วยมาคนหนึ่งแล้วก็ กัดกองร้อยตามมาอีกคนหนึ่ง
อ๋อกองร้อยไหนท่านจำได้ไหมวันนั้น
ในรถก็ ในรถมีห้าคน
ว่ากองร้อยไหนที่เอ่อคนป่วยวันนั้นท่านไปรับกองร้อยไหน
จำไม่ได้หรอกจำ
อ๋อ
อืม
ทีนี้พอพอกลับมามันเป็นยังไงก่อนขั้นแรกเนี่ยมันมีสิ่งบอกเหตุอะไรไหม
เพราะผมมี ไม่มีอะรถวิ่งมาแล้วก็โดน โดนแค่ว่าเขาขุดฝังไว้น่ะนะเขาถ้าที่จำเขา
เออ
ไอ้กอกมันเล่าให้ฟังอ่ะ
ครับ
พอวิ่งผ่านมาปั๊บก็จะมีหลักเลงนะที่เขาไปออกไปพิสูจน์ทราบนะ
ครับ
จะมีหลักเลง เอ่อพอดีระเบิดมันระเบิดโดนช่วงตรงคอรถอ่ะ
ครับ
ก็ผมก็เป็นยืนอ่ะคนปืนอ่ะ คนปืนกลอ่ะ
แล้วท่านกระเด็นไปไหม
กระเด็นรู้สึกเห็นว่ากรอบมันว่ากระเด็นขึ้นไปยอดยางแล้วหล่นลงมา
โอ้โห พอกึ้มเนี่ยร่างของท่านก็หลุดจากปืน
โอ้ย
แล้วก็กระเด็นขึ้นไป
ผมจะลบ
ยอดยางเลย
เออ ผมไม่รู้เรื่องแล้วงงไปหมดแล้วเลือดเต็มตัวไปหมดตอนนั้นมาก็งงไปหมดนี่นี่เออกอกกอกมันเล่าให้ฟังนะมันบอกว่า พอระเบิดไปแล้วเนี่ย ก็กระเด็นผมก็ลงมาก็คานไปกันมาไอ้กอกมันก็มีปืนเล็กมันมันหล่นมาข้างๆอะนะ
ครับ
มันก็เอาปืนเล็บก็มามามาบอกว่ายิงคุ้มกันให้บอกไม่งั้นจะโดนซ้ำแน่ๆ
ครับอ๋อหลังจากที่เอ่อตุ้มจากนั้นพอดีกอกมาอยู่ในพื้นที่อยู่ตรงนั้นพอดีก็คว้าอาวุธปืนมายิงคุ้มกันถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเข้ามาซ้ำอาจจะเข้ามาตัดคอด้วยซ้ำ
แต่ เออ มา <laughs> ซ้ำแน่
อ๋อ แล้วตอนที่เอ่อท่านหล่นลงมาเนี่ยท่านได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างไหม
ๆก็มีแขนหักนะแขนข้อมือซ้ายหัก
ครับ
ไอ้ปลาร้าหัก
โอ้โหครับ
แล้วก็หน้าหน้าตานี่แหกหมดโอ้ยหมอเย็บแต่งไปเลย
ถูกสะเก็ดระเบิดใช่ไหม
<laughs> ผมก็ไม่ทราบมันโดนเกล็ดระเบิดโดนแรงอัดนะน่าจะเป็นแรงกะแรงอัด
อ๋อตอนนั้นงงไปหมดรถนี่ขาดเกือบขาดครึ่งเลยผมเห็นสภาพแล้ว
เออนั่นแหละเออจอดอยู่เป็นอนุสาวรีย์อยู่ที่ค่ายอ่ะ
เอออยู่ที่ค่ายเห็นเห็นอยู่ครับเออจอดอยู่บนฐานเขาสร้างไว้แล้วจากนั้นทำยังไงถึงจับผู้ก่อการร้ายได้ตอนนั้น
เออ มันนึกจะจับไม่ได้แล้วมั้งผมก็ไม่รู้หรอกเออตอนนั้นผมมันน่าจะสลบไปแล้วล่ะ
จับได้คนหนึ่งวันนั้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นไอ้อารามอะ
เออ อ๋อ
ตะครุบได้คนหนึ่งวันนั้นน่ะ
อืม ตอนนั้น จับได้ไม่ได้ผมไม่รู้แล้วตอนนั้นไม่รู้เรื่องแล้วมารู้ทีนี่
อ๋อ
บนเครื่องบิน
อ๋องงไปหมดเลยใช่ไหม
เอองงไปหมด
มีใครตายไหมท่านตอนนั้น
มัน มีมีกองร้อยคนที่มันป่วยอ่ะ แต่คนที่ป่วยดันหาป่วยแต่มาโดนระเบิดตายอีกป่วยไม่ตายมาโดน
โอ้โห ตายคาที่เลยแล้วอีกคนหนึ่งบาดเจ็บไหม
เออคนบาดเจ็บขาหักคือไปคือมาโรงพยาบาลด้วยกันอ่ะมาส่งมาก็ติดด้วยกัน
อ๋อ ครับแล้วพลขับอ่ะ
คนละขับตาย
โอ้โหตายคาที่เลย
จ่าจ่าพิเศษ
อ๋อสรุปแล้วก็คือในเหตุการณ์ที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ วางกับระเบิด กับรถเอ่อของฐานยิงสนับสนุนในครั้งนั้นนี่พลีชีพสองนายแล้วก็เอ่อท่านได้รับบาดเจ็บส่วนในลูกกอกเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บ
เออมันไม่เป็นไรเลย
โอ้โหมี
บาดเจ็บสองคน
สงสัยลูกกอกอลามแสงอรุณเนี่ยมันมีของดีนะนี่
เออมันมีบอกว่าวัดอะไรอ่ะ หลวงพ่อแดงอะไรเนี่ยมันยังให้ผมให้องค์เลย
หลวงพ่อ อ๋อหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐที่เพชรบุรีนะสิ
นั่นแหละแต่มาให้ว่าคนละรุ่นไม่ใช่รุ่นที่มันแฝนหรอก
อ๋อ พอหลังจากเหตุการณ์ตอนนั้นเอ่อผมเอ่ออยู่ในพื้นที่ของจังหวัดประจวบ น่าจะอยู่แถวแถวช่องชีแถวนั้นก็ทราบข่าวจากไอ้ทางวิทยุเนี่ยเขาก็วอเข้ามาบอกว่าฐานยิงสนับสนุนที่หนึ่งของเอ่อชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเนี่ย
อ๋อยังอยู่กับ อ๋อ
ถูกวางกับระเบิดรถขาดครึ่ง พลีชีพสองนายได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายแล้วก็
อ่า
เอ่ออลามแสงอรุณเนี่ยมันจับ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยจับด้วยมือเปล่าเนี่ยได้คนหนึ่งว่างั้น
อ๋อ
ที่ข่าวที่ผมได้รับทราบ
ตอนนั้นก็ไม่ไม่รู้แล้วสลบไปแล้ว
อ๋อท่านสลบแล้วก็จากนั้นมันก็ชุลมุนแล้วจากนั้นท่านก็ถูกเอ่อนำส่ง อ่าขึ้นฮอใช่ไหมไปขึ้นฮอที่ไหนพอนึกออกไหม
ไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าตอนที่นั่นอ่ะเอ่อตอนสลบไปก่อนสลบนะยังพอรู้เรื่องได้ยินแต่เสียงปืนว่า เสียงลั่นไปหมด
ครับ
แล้วเห็นเอ่อไอ้กอกมันเล่าให้ฟังมาตอนหลังนี่นะมันบอกว่า เอ่อวิทยุวิทยุก็ขาดมันเลยท่อนมันก็โทรเรียกวิทยุส่งวิทยุไปส่งมาแล้วฮอมามาช่วยยิงอ่าคุ้มกันอ่ะ
ครับ อ๋อมีฮอมาสนับสนุนยิงคุ้มกันให้ด้วยถ้าไม่งั้นนี่อาจจะถูก แบบ
เออ
โจมตีซ้ำเนาะ
โดนซ้ำแน่ๆ
เพราะว่าเท่าที่จำได้สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่สามจังหวัด ภาคใต้แต่มันเป็นสิบสี่จังหวัดในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ที่พวกเราเอ่อปฏิบัติภารกิจอยู่ในช่วงนั้นนะท่าน
ช่วงช่วงปาดล้างนะลงตั้งแต่ประจวบไปเนี่ย
ครับ
ประจวบระนองชุมพร กระบี่พังงาอะไรไปนู่นเนี่ย
ครับ อ๋อ
เลาะไปถึงเบตงอ่ะ
ครับแล้วตอนนี้ท่านพิการตรงไหนไหมท่าน
ไม่เป็นไรหายปกติดี
อ๋อหายปกติแล้วก็ได้สิทธิ์อะไรบ้าง
ก็มีไม่ได้มีอะไรหรอกก็ติดงาก็มีเงิน ให้ปลอบฝันมั่งเล็กน้อย
อ๋อแล้วก็ได้บัตรฐานบัตรฝึกไหม
ได้ได้แบบนั้นถึงได้
อ๋อแล้วก็ได้เหรียญน่ะพระราชทานพิทักษ์เสรีชนชั้นที่สองได้ไหม
ไม่ได้เหรียญไม่ได้ไม่ไม่สงสัยจะไม่มีใครก็ทำเรื่องให้อ่ะ
อืมในสมัยนั้นส่วนมากเขาจะได้กันเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะตรวจราชกิจจานุเบกษาให้ท่าน
เพราะผมตอนนั้นก็ไม่ได้ อ่า
อ๋อแล้วหลังจากนั้น หลังจากที่หายป่วยเนี่ยท่านก็เดินทางกลับไปที่ค่ายปักธงชัยอีกไหม
ไปมาพักฟื้นตอนป่วยให้พักฟื้นอยู่ที่ บางปูพักฟื้นที่บางปู
อ๋อครับเออที่สถานพักผ่อนบางปูใช่ไหม
อ่าพักฟื้นพักฟื้นบางปู
อยู่กี่เดือนท่าน
ของกองทัพบก อยู่ประมาณเดือนแล้วก็ เขาให้มาพักผ่อนที่บ้านอีก
ครับ
เดือนหนึ่งแต่นี่กลับไปอยู่ค่ายไปไปมามา ไปเสร็จแล้วก็มียุทธการต่อมียุทธการอะไรไม่รู้แล้วแต่ผมไม่ไป
ครับ
เขาไม่ให้ไปไม่ใช่มันเขาไม่ให้อยากจะไปแต่เขาไม่ให้ไป
อ๋อน่าจะยุทธชัยห้า ช่วงนั้น
ข้างหลังอันนี้ไม่ไปเนี่ยผมก็ไปนะตอนที่ว่าขึ้นไป
เออช่วง
เอ่อเสริงสางคอนบุรีนะ
เออมันมีสองยุทธการครั้งแรกเนี่ยยุทธการยุทธชัยสามก็เสิงสางคอนบุรีเหมือนกัน
ครั้งแรก ตอนน่าจะถาม
อันนั้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ก่อนก่อนที่จะไปหินแตกนะ
อ่าใช่ยุทธการยุทธชัยสามพอปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเขาเปิดยุทธการ ยุทธชัยห้าพื้นที่เดียวกัน
อ่า ที่ที่ขึ้นฮอไปลงข้างบนนะนะไปบนไปปล่อยบนเขา
อ๋อ ครับ เออใช่
ประจำครั้งแรกก็ลงไปอยู่ที่บุโป่งก่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่ ตำบลในสระโบสถ์อะไรเข้าไปตรงนั้นน่ะ
ไปไปที่ เอ่อ โป่งบุโป่งแล้วก็กระเถิบเข้าไปตรงหัวเขาไอ้เขื่อนลำแซะ
ครับ อ๋อ
แล้วไปขึ้นฮอที่นั่น
อ๋อครับ แล้วในยุทธการยุทธชัย เอ่อสามช่วงนั้นมีกำลังพลของฐานยิงสนับสนุนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไหมท่าน
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
ช่วงนั้นไม่มีได้แต่ไปยิงยิงเอ่อกวาด ไปปูพรมให้กับกองร้อยที่ว่าเข้าปฏิบัติงานนะ
ครับ
เข้าพื้นที่
อาวุธที่ใช้ตอนนั้นท่านใช้อะไร
ก็มี มีคอแปดสองปลสเจ็ดห้า
ครับ ครับ
อ่าแล้วปตอเจ็ดจุดหกสอง
อ๋อครับ
ที่ที่ประจำฐานยิงนะ
ครับ
แล้วก็มีเอ่อปลสแปดสองใช้แบกยิงอ่ะ
ครับ
ที่ประจำ
อ๋อก็ตั้งฐานแล้วก็ยิงสนับสนุนปูพรมเข้าไปในพื้นที่ใช่ไหมท่าน
ส่วนมาก ปูไปก่อนนะแล้วก็กองร้อยเขาก็เข้ากวาดล้างเรื่อยไป
อ๋อครับ โอ้ท่านก็ถือว่าลบมาหนักสนับสนุนมาหนักเหมือนกันเนาะ
อ่า ไปมีกับบางทีก็ไปไปตอนยุทธตอนยุทธก็ไปเข้าป่าไปก็แบกปืนแบกคออะไรเข้าไป
ครับ
ส่วนมากจะได้การสนับสนุนจากกองร้อยกองร้อยเขาจะช่วย
ครับ
ช่วยกันดี
ครับ แล้ว
ไปผมไป
ครับกลับมาจากใต้แล้วท่านไปยุทธการไหนอีกท่าน
รู้สึกว่าใต้เนี่ยเป็นยุทธการสุดท้ายนะ
ครับ
พอโดนกับโดนระเบิดมาแล้วพอเข้าฐานแล้วเข้านี่เข้า ที่ค่ายแล้วเขาไม่ให้ออกแล้วเขาบอกว่าบาดเจ็บให้พักผ่อน
อ๋อ ครับ ก็
ก็เลยช่วงนั้นก็เลยไปไปมาแล้วก็กลับบ้าน
ครับ อ๋อ
ก็เห็นมัน ไม่ได้เรื่องแล้วอ่ะมันไม่สนุกแล้วก็เลย
อ๋อ ครับอ๋อ
ออกจะมีปัญหาทางบ้านมีด้วยแม่จะให้ออกออกมาเถอะก็บอกบ้านก็ไม่มีใครอยู่
ครับ ครับ อ๋อ สรุปแล้วใช้ชีวิตอยู่ในเครื่องแบบสีดำกี่ปีท่าน
เออ จำจำได้ประมาณเจ็ดปีน่ะ
โอ้นานเหมือนกันนะ
อ่าตั้งแต่ชุดชุดนั้นนะนะผมอยู่ที่ อยู่บ้านเนี่ยอยากเป็นทหารนะไปไล่ทหาร
ครับ ครับ
แต่ทหารมันไม่โดน
ครับ
มันโดนไปดำ
ครับ
ก็อยากจะไปก็ไปชวนกันไปอ่ะสมัครไปหักทหารพรานไม่โดนทหารเกณฑ์ก็ไปทหารพราน
อ๋อเขาพอได้ขึ้นกับเขาไหมท่าน
เออเขาค้อไป
อ๋อไปเหมือนกัน
ไปแต่มันไปปลายอ่ะไปช่วงหลังๆที่ว่าทหารหลักก็ถอนแล้วเราก็เข้าไป
อ๋อ
ไปคุมพื้นที่อยู่พักนึง
อ๋อไปคุมพื้นที่
จะมีเหตุการณ์อะไรไปเขาท้อมีเหตุนะ
ครับ อ๋อ แล้วตอนนี้เอ่อความเป็นอยู่เป็นยังไงท่านครอบครัวสบายดีทุกคน
โอ้สบายดีผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรตั้งแต่ต้นมานะ
อ๋อ อ๋อครับ
จะเป็นทหารพรานในฐานะก็ปานกลางมาเดือดร้อนอะไร
ครับที่ไปเนี่ยเพราะไปด้วยความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ความฮึกเหิม
อ๋อ
ช่วงนั้น
ครับ
ว่ามันก็จะเป็นวัยรุ่นหน่อยนะ
อ๋อตอนนั้นอายุกี่ปีท่านตอน
แต่ไปในทาง จากไล่ทหารแล้วอ่ะไล่ทหารไปยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
อ๋อ แล้วตั้งแต่ออกมาเนี่ยได้ติดต่อประสานงานกับเอ่อพี่น้องที่อยู่ฐานยิงสนับสนุนบ้างไหมท่าน
ไม่เลยนะเพราะต่างคนต่างไปเพราะเราก็ตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรอ่ะอยู่กันแบบพี่พี่น้องแบบสนุกกันไปทำงานกันไปถึงเวลาก็ไป
ครับ
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ลึกซึ้งถึงกัน
อ๋อตอนนี้
ไอ้นี่
อยากจะฝากถึงเอ่อพี่น้องฐานพาจคหนึ่งสามแล้วก็ พี่น้องฐานยิงสนับสนุนเนี่ยอยากจะฝากอะไรฝากได้เลยท่านเดี๋ยวผมไปนำลงสู่คลิปให้
ก็คิดถึงเนี่ยนะแบบ ประวัติประวัติเก่าๆอดีตเก่าๆอะนะคิดถึง
ครับ คิดถึงลูกกอกไหมท่านผมว่าลูกกอกอะฟังประจำอยู่
คิดถึงเพื่อน ก็อยากเจอเนี่ยเมื่อก่อนตอนนั้นก็มาพักทีเขาก็มานอนบ้านนี่
ครับ อ๋อ นอกจากลูกกอกแล้วฝากถึงใครอีกไหมท่านที่ฐานยิงสนับสนุน
ก็มีมีจำได้ก็มี เอ่อมีชื่อแหลวคนชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้อะ
ครับ
ก็เพื่อนกันมีแหลวแล้วก็มี ไอ้ทวีก็ตายไปแล้วทวีก็โดนเขมรยิงตายแล้วมั้ง
โอ้โดนเขมรยิงตายที่ชายแดนใช่ไหมอันนี้อยู่ฐานยิงใช่ไหมท่านทวีเนี่ย
เขายิงเขายิง
อ๋อครับผม
ตอนนั้นผมก็ขึ้นนาเออชายแดนผมป้องกันชายแดนผมก็ไป
ครับ
ไปที่สุรินทร์ เอ่อบ้านจลัด
อ๋อ
ไปเข้าสังขะบ้านจลัด
บ้านจรัส เอ่อ
แล้วก็น้ำตกอะไรน้ำตก
ช่องพระบาลัย
ไปทางศรีสะเกษอ่ะ
ปีศาจน้ำตกปีศาจ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตก
เออ
เออตอนนี้เขาเปิดแล้วก็เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วอ่ะ
เออน้ำตกลำดวนเนี่ย <laughs> แถวนั้นนะเออ
เออศรีสะเกษ
อ๋อ ครับท่านก็ไปมาเยอะสู้รบมาเยอะ นะครับปัจจุบันครับ
ไปเวลาเขาปล่อย เขาปล่อยพักผมไม่ได้พักนะขอขึ้นยุทธการต่อวิการขอต่อเลย
อ๋อ ขอต่อเลยขอต่อเลยใช่ไหมท่าน
ขอต่อเลยพอขึ้นไปแล้วมันมีความสุขอ่ะอยู่กับป่านะชอบชอบป่า
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
เออไม่ได้เจอผู้เจอคนละเจอแต่พวกพวกกันเนี่ยโดยมากก็จะเจอกันนะพวกในกองร้อยนะนะ
ครับ
เพราะสายยิงเนี่ยมันจะไปกับกองร้อยอ่ะ
ใช่ใช่
ก็มีเพื่อนเยอะ
ครับ
รู้จักกันแต่จะชื่อจำไม่ได้เราเห็นหน้าก็จะจำกันได้รู้จักกัน
อ๋อ ครับ ปราสาททุกทุกส่วนนี่ยังยังยังครบนะท่าน
ไปทุกกองร้อยนอนที่ อ่าครบนี่
อ๋อ <laughs> ไม่ได้ว่าแบบเออบองบองแบบเอ่อเกินเกินเหมือนคนอื่นเนาะท่านก็โอเคอยู่ร่างกายดี
ง่ายปกติ อืม
เพราะว่าพี่
แต่ก็จะมีลูก
ใช่
มีครอบครัว
พี่น้องเราบางคนเนี่ยท่านพี่น้องเราบางคนเนี่ยบางคนก็ บ้าบ้าบองบองบางคนก็เกินบางคนก็คือลบมาหนักเราเข้าใจ บางครั้งเราก็อยากให้เอ่อผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองโดยเฉพาะท่านผบทบเนี่ยเข้ามาดูแลหน่อยสภาพความเป็นอยู่
อ่า
อ่าสุขภาพจิตอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้เข้ามาดู
อืมแต่แต่โดยมากนะ ผมไม่ได้ไอ้นี่ไม่ไม่อยากเรียกร้องอะไรหรอก
ครับ
อยู่ในฐานะที่พอ เลี้ยงตัวเองได้ไม่เดือดร้อนอันนี้ว่าสำหรับคนที่เพื่อนๆกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ฐานะยากจน อะไรต่ออะไรก็ไม่ค่อยมีแรงแค้นเนี่ย
ครับ
ไปแถวอีสานนะก็มันก็เยอะอ่ะเพื่อนกันถ้าเท่าที่ไปบ้านเขามานะ
ครับ
ก็ดูดูแล้วก็เออก็น่าสงสารเขาอ่ะ
เขาก็ลำบากเนาะท่านเนาะ
อืมลำบากกว่าเยอะ
อ๋อ
ก็มีวิรัตล่าสุดอีกคนนึงอ่ะ
ครับ
ที่อยู่ฐานยิงด้วยกันอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ไปเยี่ยมเขาเขาอยู่นครสวรรค์แล้วก็ไปมีเมียอยู่ที่อุดรที่อุดรนะนะเขาอยู่ที่ อยู่อยู่ที่ตัวเมืองเลยอะเขาเป็นทำงานเทศบาลอยู่อะ
อ๋อครับ
แต่เขาเข้ามาไก่สมประกอบเห็นเดินโป๊กโป๊กโป๊กเป๊ก
เออเขาก็มีพี่น้องของเราหลายคนที่ถูกยิงถูกสะเก็ดระเบิดถูกกับระเบิด แต่ว่า มันไม่ได้เกิดผลในช่วงที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ แต่ว่ามาเกิดผลในช่วงที่จบภารกิจมาแล้ว บางคนก็ เออเขาเรียกว่ากระดูกข้างในแตกลูกกระสุนปืนสะเก็ดระเบิดฝังอยู่ในร่างกายก็มีหลายคนหลายท่าน
ตาอาการมันกำเริบ
อาการกำเริบนะครับ
นี่คือการสัมภาษณ์ ทางโทรศัพท์ กับอาสาสมัครฐานพรานวัฒนชมพู สังกัด ฐานยิงสนับสนุนชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ปฏิบัติภารกิจตามแผนยุทธการใต้ร่มเย็นที่ สิบห้า โดยกองบัญชาการกองทัพภาคที่ สี่ เรื่องราวที่ผมได้สัมภาษณ์มานี้เกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ว่าทุกเรื่องราวเหตุการณ์ พี่น้อง เลือดดำแดงก็คืออดีตฐานพรานจากชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยทุกคนนั้น ยังจำได้แม่น อย่างเรื่องราวเหตุการณ์ที่อาสาสมัครฐานพรานวัฒนชมพูได้เล่ามา ก็เช่นกัน ถึงแม้ว่า เขาจะรอดปลอดภัยกลับมาสู่อ้อมกอดของ คุณพ่อคุณแม่ แต่ มีพี่น้องอีกสองท่านไม่สามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้ ทั้งสองท่านพลีชีพในที่เกิดเหตุ แต่ยังมีอาสาสมัครฐานพรานอีกหนึ่งท่าน ที่รอดชีวิตกลับมาก็คืออาสาสมัครฐานพรานอารามแสงอรุณ พี่น้อง ในค่ายปักธงชัย เรียกท่านว่าลูกกอก ลูกกอกเป็นอาสาสมัครฐานพราน ตัวเล็กมากที่สุดในชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ในสมัยนั้นถ้าเอ่ยถึงชื่อลูกกอกหรือว่าอาสาสมัครฐานพรานอารามแสงอรุณทุกคนจะรู้จักเป็นอย่างดี นะครับจากเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น อาสาสมัครฐานพราน อารามแสงอรุณก็สามารถจับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้หนึ่งคน นำส่งบก.ส่วนหน้ากองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่ นะครับ เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มีเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นในอดีต ความเลวร้ายความรุนแรง เกิดขึ้นมาก สิบสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้พี่น้องให้นึกทบทวนดูว่า มันรุนแรงขนาดไหนจากนั้นเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวง ก็ค่อยๆสงบลงสงบลง ทีละเล็กทีละน้อย จนเหลือเพียงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆแล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ นะครับ เรื่องนี้หยิบมาเป็นอุทาหรณ์ให้พี่น้องได้ฟังกัน ฟังแล้วผมก็อยากให้พี่น้อง ทุกคนทุกท่านมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อย่าให้มันมีเรื่องราวเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นอีกเลย นะครับ พูดมาถึงตรงนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ